นั่นเชื่อว่าทุกคนมีความฝันนะครับ และตอนนี้บอสโจน้องอุ๋งอิ๋งก็กำลังสร้างฝันของตนเองอยู่ ฝันที่ว่าก็คือการสร้างหนังคายอ้อให้ออกมาดีที่สุดนะครับ เพื่อที่จะเผยแพร่สู่สายตาประชาชนในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับ รวมถึง ฉายหนังให้มีรายได้โตตามเป้าที่ได้คาดหวังไว้ก็คือหลักร้อยล้านขึ้นนั่นแหละครับ ฝันจะเกิดขึ้นได้ก็ส่วนหนึ่งมาจาก เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งนี่แหละครับ ที่จะต้องร่วมกันสนับสนุนและผลักดันครับ
ดูเลขที่ตัวเองมาด้วยนะคะหน้าเพจสาวน้อยนะมีแจ้งเลขที่นะครับ
โอ้ต้นหัก
แม่ฮักอุทัยก็มานะครับสวัสดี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 ครับ อันนี้คือโฉมหน้าผู้จะได้ฟังเพชรชาวดินก่อนใครในโลกนะครับเอ้ยสวัสดีครับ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  สวัสดีครับแม่ปองสวัสดีครับสวัสดีครับผม นี่ไอ้นี่นี่ มาสั่งประวัติศาสตร์ร่วมกันดาราภาพยนตร์คายอ้อทั้งหมดเลยครับนี่ นี่ สวัสดีครับไทยสุรินทร์สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับคนสวย เอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ สุดยอดเลยครับ
สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับ ก่อนอื่นต้องสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งทุกคนด้วยนะครับ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เห็นอะไรในคลิปวิดีโอเมื่อสักครู่นี้ครับ แน่นอนครับนนเห็นแบบนี้ครับ การที่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี มา ร่วม เข้าฉากหนังคายอ้อที่เป็นซีนใหญ่ถ่ายทำที่ปทุมธานีในช่วงวันที่ ยี่สิบที่ผ่านมานี่แหละครับ สังเกตไหมครับว่า พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ใส่เสื้อแบรนด์รัตนาพรแบรนด์ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ก็ด้วยแรงรักแรงศรัทธานี่แหละครับที่ได้มาร่วมกัน ก่อนหน้านี้น่าจะได้ยินข่าวแล้วนะครับว่าบอสโจยมนินทร์ได้มีการประกาศ รับนักแสดงสมทบโดยไม่มีค่าใช้จ่ายให้โดยไม่มี ค่าจ้างให้นะครับ ก็ต้องใช้ความ สมัครใจอย่างเดียวที่จะเข้ามาร่วมฉาก ซึ่งก็ เป็นไปตามคาดครับ มีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี หลายๆคนที่ ร่วมสมัครเข้ามาเพื่อที่จะ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งพลังเล็กๆที่จะร่วมกันทำให้หนังคายอ้อออกมาสมบูรณ์แบบที่สุด ต้องบอกกันแบบนี้นะครับว่าหนังคายอ้อ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็เป็นอีกหนึ่งหุ้นส่วนที่ ลงทั้งแรงแล้วก็ลงทั้งเงินในการที่จะสานฝัน ร่วมกับพ่อโจหรือว่าบอสโจยมนินทร์นี่แหละครับที่เป็น ผู้จัดการ ผู้อำนวยการสร้างหนังคายอ้อ ทุกคนมีฝันครับอย่างที่นนท์เกริ่นไว้ตั้งแต่ช่วงแรกๆครับ แน่นอนว่าการที่ จะทำให้ฝันเป็นจริงก็ต้องพึ่งพาหลายองค์ประกอบด้วยกันไม่ว่าจะเป็นทางด้านเงินทางด้านพันธมิตรทางด้าน เอฟ ซี อย่างเราๆนี่แหละครับที่จะต้องร่วมกันผลักดันให้มันเกิดขึ้น เชื่อว่าหากสายตาคนนอกที่มองเข้ามาโดยที่ไม่ได้ซึมซับเรื่องราวหรือว่ารายละเอียดเกี่ยวกับ การเป็น เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็ต้องเป็นที่จับจ้องว่า บอสโจกำลังทำอะไรอยู่มันจะเกิดขึ้นยังไงมันจะออกมาในรูปแบบไหน เชื่อว่าน่าจะมีทั้งคนชื่นชมและก็คนคอยซ้ำเติม แต่สิ่งที่ สามารถการันตีได้ก็คือ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งนี่แหละครับที่จะต้องร่วมแรงร่วมใจร่วมกันเชียร์ร่วมกันแชร์ร่วมกันผลักดัน ให้หนังคายอ้อออกมาดีที่สุด การที่เป็น เอฟ ซี บางทีไม่จำเป็นที่จะต้อง เข้าไปร่วมในฉาก ทำไมต้องพูดแบบนี้ครับบางคนอยู่ใต้บางคนอยู่เหนือบางคนอยู่ต่างประเทศการที่จะร่วม support หนังคายอ้อได้ เราอาจจะต้องพึ่งพาโซเชียลที่อยู่ในมือครับอาจจะต้องมีการช่วยกันแชร์ช่วยกันเชียร์ช่วยกันทำคลิปวิดีโอ ยกตัวอย่างกลุ่มพ่อฮัก มังกะโลปิงปิง ชื่อก็จะดูแปลกๆหน่อยแต่ว่าเท่าๆที่ติดตามแล้วก็รับชม ร่วมเชียร์ร่วมแชร์กันมานี้กลุ่มพ่อฮักกลุ่มนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่คอย support น้องอุ๋งอิ๋งอยู่ไม่ห่างเลยโดยเฉพาะการมาเล่นที่กรุงเทพและปริมณฑลครับกลุ่มพ่อฮักกลุ่มนี้ก็จะเดินทางไปให้กำลังใจอยู่ตลอด และวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมากลุ่มพ่อฮักกลุ่มนี้ก็ได้เดินทางไปร่วมเข้าฉากหนังคายอ้อด้วยโดยใส่เสื้อรัตนาพรแบนด์ก็เป็นภาพที่น่ารักแล้วก็ขอชื่นชม แน่นอนครับว่าหนังคายอ้อในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นั้นเป็นซีนใหญ่จริงๆ เพราะพ่อพ่อแม่ได้ดูคลิปหลายๆคลิปแล้วนำมาประกอบกันก็จะรู้สึกว่า เป็นภาพที่ยิ่งใหญ่มากเนื่องจากมีเหล่าบรรดา คนดังฝั่งหมอลำลูกทุ่ง รวมถึงครูบาอาจารย์นะครับ ที่เดินทางเข้ามาร่วมฉากโดยกลางวันถ่ายกันที่คลองแปดส่วนกลางคืนก็ถ่ายกันที่ คลองสิบสองน่าจะคลองสิบสองครับเป็นฉากที่ต้องใช้เวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทำการแสดงเข้าร่วมฉากด้วย สิ่งนี้ก็ต้องยกเครดิตให้กับพี่ๆคอนวอยนะครับที่ ร่วมสร้างสรรค์ตั้งเวทีกันเพื่อที่จะ ทำให้ ฉากนี้ออกมาสวยงามที่สุด ก็ต้องรอติดตามกันนะครับว่า ฉากนี้ในหนังคายอ้อจะออกมายิ่งใหญ่แค่ไหน พอเห็น ทางผู้บริหารรวมถึงคนที่อำนวยการสร้างอย่างพ่อโจ พ่อนนท์นะครับเขาก็ได้บอกว่าฉากนี้เป็นเพลง มีเพลงเพชรชาวดินของน้องอุ๋งอิ๋ง ร่วมอยู่ในฉากด้วย บางทีก็น่าอิจฉาพ่อพ่อแม่แม่ กลุ่มที่เดินทางไป support โดยการเข้าร่วมฉากนะครับเนื่องจากได้ยินเพลงนี้ก่อนใครๆ มันก็รอติดตามครับว่า หนังคายอ้อจะออกมาในรูปแบบไหน ส่วนพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่อยู่แดนไกลรวมถึงอยู่จังหวัดไกลๆไม่สามารถ เดินทางไปให้กำลังใจหน้าเวทีได้ ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้ เตรียม งบประมาณเตรียมตัวเตรียมใจ ตบเท้าเข้าโรงหนังเพื่อที่จะร่วม support ศิลปินที่เราชื่นชอบ ร่วม support สิ่งที่ เรียกว่าลูกสาวแห่งชาติ ร่วม support พ่อโจซึ่งเป็นผู้ให้ ร่วม support โอบอุ้มเอา ศิลปินหมอลำวงการหมอลำของภาคอีสาน เชื่อว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนัง ของคนอีสาน หนังของคนหมอลำหนังของคนไทยทุกคน เพราะฉะนั้น ต้องรอติดตามครับว่า หนังคายอ้อจะออกมาในรูปแบบไหน แต่จากการโปรโมทจากการทุ่มเท ทั้งแรงกายแรงใจของผู้สร้างเชื่อว่าไม่น้อยหน้าหนังเรื่องใดในประเทศไทยอย่างแน่นอน ก็ต้องฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งนี่แหละครับที่จะมาร่วมกัน ช่วยกันแชร์ทุกคอนเทนต์ช่วยกันคอมเมนต์ช่วยกันเชียร์ทุกคอนเทนต์ที่ จะดำเนินการจะดำเนินไปหลังจากนี้ จนกว่าจะถึงวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมเราจะได้ร่วมกันเข้าโรงหนังเพื่อที่จะ ชื่นชม สิ่งที่ พวกเขากำลังสร้างกันอยู่ ก็ฝากเป็นกำลังใจ ให้ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง นั่นก็จะเป็นอีกหนึ่งแรงเชียร์เล็กๆนะครับที่จะ คอย support โดยการทำคลิป เล่าข่าวสาวน้อยเพชรบ้านแพงเล่าข่าวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง นำเสนอมุมมองการถ่ายหนังคายอ้อไปเรื่อยๆ ก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ครับร่วมกันเชียร์ร่วมกันแชร์ และหากใครชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยนะครับ หากมีโอกาสว่างๆก็จะ มาร่วมแชร์ความรู้สึก ที่ได้มีการชมคลิปในรอบวัน ที่ทางช่อง ลำเพลิน Official ได้มีการถ่าย ทั้ง การแสดงแล้วก็ กิจวัตรประจำวันของน้องอุ๋งอิ๋งนั่นแหละครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ